หวัดดีจ้า พ่อกับยายแอน Anny Korea คนเก่าเจ้าเจ้าเดิมเสียงเดิมค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายแอน มาโฮมพัดเนาะ ก็เลยคิดขึ้นได้นะจ้าว่าเออย่ามยายแอนกลับบ้าน ยายแอนก็สิมาคอยรถอยู่หม่องนี้ละพี่น้อง เอ่อรถรถสายใด เวลาจักโมงจักโมงเดี๋ยวยายแอนสิพาไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะคิดขึ้นมาได้ก็เลยว่าเออเว้าสู่พี่สู่น้องฟังไปทายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะหม่องที่ยายแอนนั่นกลับบ้านสิต้องมาหม่องนี้ละพี่น้องยายแอนสิต้องมาหม่องนี้ประจำเวลายายแอนสิกลับไทยเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวยายแอนสิพาไปเบิ่งจ้า นี่ละจ้าพี่น้องหน้าโฮมพัดเนาะ ยายแอนก็ว่าสิมาซื้อของนำละมื้อนี้อันคิดขึ้นได้ก็เลยว่าเอ้า พาพี่น้องอันไปเบิ่งหม่องที่ยายอันมาคอยรถเวลากลับบ้านกันนะสันดอกเดี๋ยวสิอัน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ รถเมล์สายใดสายใดที่ยายแอนนั่น มาคอยมารอ ก็บ่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ดอกพี่น้อง ยายแอนนั่งแท็กซี่มาแป๊บเดียวก็สิมาฮอดตรง หน้าโฮมพัดเมียนมกเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งป้ายรถเมล์ที่อั่นจุดหม่องยายแอนมาอั่นคอยถ้าขึ้นรถเนาะพี่น้อง หม่องนี้ละจ้าพี่น้อง ยายแอนมาคอยรถ หกศูนย์หนึ่งสามพี่น้องรถบัสเข้าสนามบิน สนามบินอินชอนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนึงมื้อนึงมันมีจักเที่ยว เดี๋ยวยายแอนสิพาเบิ่งจ้า ตีสี่สิบนาทีเนาะพี่น้องขั้นแรกจ้ะเที่ยวแรก ตีสี่สิบนาที เที่ยวสอง ตีห้า เที่ยวที่สามหกโมงครึ่ง แปดโมงพี่น้อง มันก็สิมีเรื่อยๆเนาะเก้าโมงสี่สิบสิบเอ็ดโมง เที่ยงครึ่ง บ่ายสอง มีเรื่อยๆพี่น้องจนฮอดสองทุ่มเที่ยวสุดท้ายสองทุ่มสิบนาทีจ้ะมื้อหนึ่งมันสิมีจักเที่ยวนี่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบสองเที่ยวพี่น้องมื้อหนึ่งสิมีสิบสองรอบ เริ่มเริ่มเที่ยวแรกตีสี่สิบนาทีเนาะเที่ยวสุดท้ายสองทุ่มสิบนาทีจ้ะ เข้าอินชอนพี่น้อง รถเข้าอินชอน ยายแอนกัน ซอรอแซแลหาเว้าสู่ฟังไปสั่นละพี่น้องเอ้ยคิดพ่อหยังยายแอนกันหาทายหาเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะตามภาษายายแอนละจ้า แต่จังใดจ้าท่านทาน มักคลิปอันมักยายแอนกันกดติดตามให้ยายแอนนำเด้อพี่น้อง ยายแอนมือใหม่หาทายหาเฮ็ดไปตามภาษาละอยู่มาโดนก็บ่ค่อยได้เที่ยวไสได้พี่น้องยายแอนน่ะ อยู่เดิมๆเฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้าน มีแต่บ้านกับงานซ้ำนี่ล่ะยายน่ะบ่ค่อยได้เล่นได้เที่ยวไส มองเล่นมองเที่ยวก็ไปบ่กี่เที่ยเนาะ หน้ามีซ่อมโซนทาวเวอร์อีหยังก็ยายก็ไปบ่กี่เที่ยเวลาลูกมาหาน่ะล่ะจังค่อยได้ไปคันถ้าลูกบ่มานี่ยายก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย แอนที่เข้าไปซื้อของในห้างก่อนจ้ะพี่น้องค่อยพบค่อยพ้อกับยายแอนใหม่เด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายแอนนำแน่เด้อจ้าขอบคุณค่ะ